ที่ดีต้องซ่อนไว้เก็บไว้เก็บมันเอาไว้ทุกไป ถ้าทางเธอเปลี่ยนไปคงเสียใจ ฉันขอเก็บคำว่ารักเธอเอาไว้ เพลงสุดท้ายแล้วนะฮะ หยุดตรงนี้แค่คำว่าเพื่อนที่ดีให้เธอมองว่าฉันเป็นเพื่อนที่ดีของเธอ ฉันจะเก็บมันเอาไว้ ฉันขอเก็บคำว่ารักเธอเอาไว้ ได้ไหม
เห็นในทวิตเตอร์ยัง
ยังไม่ได้เปิดครับเดี๋ยวค่อยไปเปิดครับ
เออ
ไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลยครับ
เปิดเลย มีคนเรียกเจ๊อะ
ไม่ต้องบอกก็รู้แล้วว่าใคร
เจ๊ว่าไงเจ๊ว่าไง
ค่อยอ่านครับเดี๋ยวสีหน้าออกแบบ ไม่หมายถึงว่าเดี๋ยวแบบเราไม่รู้ว่าเขาเขียนอะไรบ้างไง
เออ ชอบหมีไหมชอบหมีไหมพี่
อะไรนะฮะ อยากรู้ด้วยอ๋อ ท้าเหรอฮะ เอาไม่เอา
คำถาม เมื่อวานก็เพิ่งเจอกันไป ไม่เป็นไรครับไปเจอกันบ้าง
ชื่อเพลงว่า เก็บ ตอนนี้เราผมอยู่ที่ MBK นะ ตอนนี้ วันนี้เป็นวันที่ดีของฟลุคครับผมแสดงตัวแสดงเต็มที่ครับแล้วก็วันนี้ยินดีด้วยจริงๆครับผมวันนี้ตัวไม่ได้มาแต่เรา ส่งคลิปมานะครับผมยินดีด้วย
จริงเหรอ
บอกได้คำเดียวว่าคุณโอม ติดธุระจริงๆแต่ถึงตัวอยู่ห่างไกลแต่ใจไม่เคยเปลี่ยน วันสำคัญอย่างนี้นะฮะแหมแค่ได้ตุ๊กตาทำเป็นยิ้มเชียว มองกล้องสิไม่ต้องหันหาพี่ โหส่งความหมายดีด้วยใน MV มีพี่หมีตรงนี้ก็มีพี่หมีเหมือนกัน ขอสีชมพูด้วย ฮะ ถุงเท้า เอาถุงเท้าด้วยเหรอ นี่คุณแอบซ่อนไว้เหรอคือเก็บไว้ ซ่อนไว้ สวยงามนะครับ และตอนนี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผมศูนย์การค้า MBK Center นะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ทำให้งานในวันนี้เกิดขึ้นนะครับขอขอบคุณนะครับทุกคน
หมั่นไส้เหลือเกิน โฟกขิงแม่ลูก
อะไรนะครับ อืม อะไรนะครับ ระวังหล่นนะ
ระวัง
มันจะร่วงแล้วไง น่ารักดีครับผม
คนไทยชอบ เอ้ย เลิกลักไปหมดแล้ว
ขอเรียกไม่ตอบแล้วกันนะ
그런 매력 넘치는 사람 어디 없나요? 그런 연애 yeah. 하고 싶다. 이젠 할 때도 됐는데 oh yeah.
왜 나만 빼고 행복해 보이는 건지 또 날 더운데 그렇게 붙어있는지 이런 내 마음을 놀리려고 하는 건지 어디든 달달한 음악만 나오네. 항상 날 웃게 만드는 그런 알콩달
เจอกันวันที่ กราบใครเจอกับใคร ฮะ พี่นิว เจอพี่นนท์กับพี่นิวนะครับทุกคนเจอกันนะฮะ บ๊ายบายทุกคนครับขอบคุณมากนะครับสวัสดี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 ครับ